แล้วพิธีกรรมที่เรา
เออ
นำไก่ ถ้าเป็นเป็นไก่แดงชนิดอื่นได้ไหม
ตานชอล้อเอากลับได้ đó là kia bé nó là nhau ổ lúa tự tới lò lò nhau tới hồ mùi chạy châu à xe tôi chỉ mua máu qua tôi chỉ mua cái ô nó chính trị đó tí lùi ta nữa mình có tiền hay cái tụi nó tới hết
อ่าแล้วแล้วเพื่อนจะเอาสิ่งชั่วร้ายในตัวเราเนี่ยออกไปทิ้งแล้ว
อืมอันนี้ก็หย่อนแล้ว
สิ่งชั่วร้ายสิ่งไม่ดีในปีนี้ อ๋อ ซึ่งก็ถือว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับที่พี่น้องชาวไทยภูเขาเผ่ามงได้สืบทอดกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษของพวกเขา คือไม่ไม่ได้เอาไปประกอบ
ต้องประกอบประกอบอาหารเหมือนกันแต่ว่า ตามไป
ถือว่าเป็นคล้ายๆกับการ
คิงตามไหม
ตามไป
ถือว่าเป็นคล้ายๆกับ
คิงตามไหม
มัวตัวตัวลายเกตรอเอาอย่า ท่านจะหาตุ้งเด้อ
การเอาสิ่งชั่วร้ายเนาะ ออกจากหมู่บ้านเราไป
ไก่พอเขาเชื่อปุ๊บเขาก็จะทิ้งไว้ไง
แล้วไก่หลังจากที่เราเชือดแล้วจะเอาไปฝังหรือว่าเอาไปทำอะไรต่อครับ
อ่าก็หลังจากพิธีที่เขา
นี่คือเสียงอะไรครับเมื่อกี้ เมื่อกี้ครับคือเสียงประทัดนะครับคุณผู้ชม ซึ่ง ผมเป็นคนที่ตกใจ ถือว่าเป็นเป็นการเฉลิมฉลองอย่าง
อ่าใช่
nó lo nhỏ hoa lô
คือพิธีเรียกขวัญหลังจากที่เราไปดูพิธี
lơ hoa lúa lô lo nhỏ đỡ hậu tòa lỡ chế châu thì thơ số lỡ kế tu xe mù tu số e ca ti trái sông nó cho rong nhà lỡ rong sông e sông lô ta sông xe tua e hu tàu cú y chế ninh gỗ nó rủ lý pli trái lý phó lo nọ chia lơ nọ chú e mùa lơ cái hu mùa cái to mùa tố lơ pa sa pa đỡ thó lọ lơ tề li rỡ chế cá chi trái li phó lọ sơ chính lọ cho rong nhà lơ rong sông chế sông lô ta sông chế tua e hu tàu cú y chế ninh gỗ linh nó chế chủ lý pi mu cha cứ lỡ cha tì e cha ninh mu lỡ cha cha lỡ lọ.
สะเดาะเคราะห์ เสร็จเรียบร้อยเรามาพิธี เรียกขวัญ
ถ้ามาถึงบ้านแล้ว
ครับ
เขาตกลงมาแล้วต้องมาอันนี้ต้องปิดอย่างนี้
อ่า
มาอยู่แล้ว
นี่คือเรียกขวัญเข้ามาแล้ว
อ่าเข้ามาแล้วแต่ถ้า
ครับครับ
แต่ถ้าเกิดว่า
ถ้ายังยังไม่มาคือว่าอีกตัวหนึ่งยังไม่มาอยู่อย่างนี้
อ่าอย่างนี้คือขวัญยังไม่เข้าบ้าน
อ๋อก็คือ จะหงายแล้วก็จะคว่ำแบบนี้
ครับ
ถือว่ายังไม่เข้าบ้าน
ยังไม่เข้า
อ่าขวัญยังเข้าบ้าน
อ๋อ
เรียกจนกว่า
หรือว่า จนกว่ามันจะต้องปิดอยู่สองข้างอย่างนี้มาจริงๆแล้วมาอยู่ในบ้านแล้วมาอย่างนี้
ครับ ครับ
อ่า
เขาดีเขาเดี๋ยวก่อนจะอธิบายยังไงถ้าว่าจะหงายอยู่สองตัวอย่างนี้คือว่าตกลงหรือเปล่าตกลงแล้วอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
คล้ายๆอย่างนี้แหละเรา
อ๋อ
ทำไม่ใช่ภาษาของเราเราก็อธิบายมายาก
ครับ
อ่า
ก็ถือว่า
พูดได้แต่ว่ามันมันมันยาก
ครับ แล้วเป็นพิธีที่เราสืบทอดมาจากที่ไหนครับ
โอ้ตั้งแต่ ปู่ย่าตายายพระบุรุษมาอย่างนี้เราก็ ทำมาอย่างนี้แหละ
คือเป็นพิธีกรรมที่เราสืบทอดมาตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายายเลย
รุ่นรุ่นปู่ย่าตายายนะครับ
ครับ
เขาใช้โดยเฉพาะเราเอามา
ครับ
ทำตัวนี้
คือจะเห็นในเฉพาะงานเทศกาลปีใหม่เท่านั้น
ครับ
ถ้าเป็นงานศพเราจะไม่ใช้
ไม่ใช้
ก็คือจะ
ตัวนี้ไม่ไม่ใช้
เป็นเฉพาะเจาะจงเลย
เข้าเราไม่เข้าตัวเนี่ยมันจะมีก้อน อ่าสีขาวๆนิดนึงอยู่ข้างในเนื้อไข่แดง
อ๋อ ครับ
เขาเขาจะ เขาจะเวลาเขาเก็บมาเขาจะขยี้ขยี้ดู
ก็คือจะซ่อนอยู่ข้างในตัวเนื้อไข่แดงอีกทีนึง
อ่าซ่อนอยู่ข้างในอ่าใช่อ่าใช่ใช่ พอเขาขยี้แล้วมัน ไม่มีคือเขาว่าโอ้ปีนี้ขวัญเข้าบ้าน
ครับ หลังจากที่เราทำพิธี สู่ขวัญเมื่อสักครู่นี้เราก็จะนำ ไข่ ที่เราใช้ประกอบพิธีนะครับนำลงมาต้ม เพื่อที่จะเอาไข่เนี่ยทั้งหมดเนี่ย ไปแจกจ่ายให้กับสมาชิกภายในบ้านถูกต้องไหมครับ
ใช่
แสดงว่าสมาชิกที่บ้านนี้มีทั้งหมดกี่คน
ทำไม
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบ สิบสามคน หรือผมนับเกิน
ก็
สี่ ห้า
ก็ตามประเพณีที่เราทำนี่คือว่า
เจ็ด เก้าสิบสิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม
อี อีสามแก่นนี่คือว่าเป็น
ครับ
สารภาพขวัญที่เราอยากจะได้
สามลูกที่เราทำเผื่อไว้ก็คือเป็นสิริมงคลแก่
ครับ ครับใช่ละ
บ้านเรา
ใช่ใช่ใช่
เรียกเงิน
ได้ทอง
เรียกทอง ปกปักคุ้มครองรักษา
ครับ
อ๋อ
อันนี้เราพูดไม่เป็นถือว่าถูกละอย่างนี้ถูกละ
ครับ
อ่า
พอจะมีเผื่อผมสักลูกไหมครับ
ก็มี
ตอนนี้ชักจะหิวแล้วครับ
เออ
แล้วข้าวล่ะครับ ข้าวสาร
เอาข้าวนี่พรุ่งนี้ก็ ทำกิน
อือฮึ
ทำให้พวกเราทุกคนกินนั่นแหละ
ก็คือจะเอาไปหุง
หุง
ไว้กินอีกทีหนึ่ง
ครับ
แต่วันนี้เราจะได้กินแค่ไข่ต้ม
ไข่
นี้ไข่ก็น่าจะสุกแล้วใช่ไหมครับ
ครับสุกแล้ว
อยากจะให้คุณลุงช่วยอธิบายในเรื่องของไข่ว่าเห็นบอกว่าไข่แต่ละใบก็จะมีความหมายซ่อนอยู่อีก
ครับเดี๋ยวเเรา
ดูให้
แกะดูก่อน
เรามีวิธีการดูยังไงครับ
อ๋อเดี๋ยว ต้องแกะก่อนเราจะได้รู้
แต่ว่าถ้าแกะตอนนี้มือเราอาจจะพองได้
พร้อม ได้
ร้อนๆเลยนะครับคุณผู้ชม ไข่ในแต่ละลูกเนี่ยเขาก็จะมีลักษณะที่แตกต่างกันออกไป ซึ่งมีความเชื่อว่า ไข่แต่ละใบมันเป็นยังไงนะครับ
ถ้าเราดูมันไม่ไม่ค่อยเต็มคือว่า ขวัญมามาแล้วมากินแล้ว
ครับ
ครับ
ก็คือจะจะไม่เต็ม
อ่าไข่จะไม่เต็ม
อาจะจะไม่เต็ม
อ๋อ
และไข่ไข่จะไม่ค่อยเต็มแล้วเนื้อในมันจะนุ่มหมดเลย
ครับ
คือ
เดี๋ยวเราจะมาปอกกันก่อน
อ่าปอกกันก่อน
ให้คุณลุงเป็นคนปอก
อันนี้แหละของ
นี่ครับ
ของลุงนั่นแหละ
อ่าของคุณลุงนั่นแหละ
<laughs> อันนี้ของคุณลุงเอง
ของลุง
อ่าคุณลุงเอง
ปอกเลย
อ๋อคือไม่ต้องเคาะนี่
เคาะได้เคาะได้อยู่ที่เราอ่า แกะได้เท่านั้นแหละ
<laughs> ครับ
แต่ส่วนมากมันร้อนๆอย่างนี้มันแกะยากหน่อย
ครับ
ก็ที่ขอลง
มันไม่ไม่ค่อยติดอ่ะ มันจะติดเปลือก
อ๋อ
ถ้าเย็นๆแล้วนี่ไม่มันไม่ติด
ครับ แต่ถ้าแกะร้อนๆนี่อาจจะติดเปลือกได้ แล้วที่เขาสังเกตกัน เราจะสังเกตที่ในตัวไข่แดงไข่ขาวครับ
ทั้งสองอย่างเลย
เออทั้งสองอย่างนั่นแหละ
ทั้งสองอย่างเลย
ไข่ขาว มันจะมีจะเป็นโหวหน่อยนึง อ่าถ้าเป็นโหวหน่อยนึงคือ ขวานมาแบบขวานมากินไข่อ่ะ
อ๋อ
อ่า แล้วอ่าดูข้างใน
ครับ
ไข่แดงข้างในไข่แดงอ่าไม่มีก้อนไม่มีอะไรอยู่ข้างในแสดงว่า ขวานดี
อ๋
มันดี
ขวานแข็ง
อ ถ้าออกมาสีไข่แดงนวลสวย
<laughs> อ่าใช่
แสดงว่า
อ่า
ขวัญนี่มากินแล้วเรียบร้อย
อ่าใช่
เดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันนะครับว่าไข่ใบนี้จะเป็นยังไง อันนี้เป็นไข่ ใบประจำตัวของคุณลุงเอง
อ่า
ใช่ไหมครับ
ครับใช่ละ
<laughs> เดี๋ยวจะมาลุ้นกันว่า ไข่ใบนี้จะเป็นยังไง ร้อนๆเลยนะครับ
ครับ
แล้วหลังจากที่เราดูเนี่ยเราต้องกินด้วยไหมครับ
ต้องกินต้อง
กินกินเลยเป็นของ
กินเลย
ของของ
เราละ
อ๋
ตัวเองต้องกินเลย
ของตัวเองกิน
อ
<laughs>
ไม่ใช่แค่ดูอย่างเดียวเราต้องกินด้วย
ครับใช่ละกินเลย
โอเค เดี๋ยวเอาเปลือกมาไว้นี่ อ่ะ อย่างลูกนี้เป็นยังไงครับลักษณะ
อันเนี้ย มันก็ อันนี้ขวนมาแล้ว
ขวัญมาแล้ว
แต่เขาช่วงนี้เขามัน คล้ายๆเรา มันอิ่มเหมือนกันละ
อ่าฮะ
เขาไม่ไม่ไม่กิน
ครับ
ยังไม่กิน
ยังไม่กิน
แต่ทันเดินมันเดินมาอยู่แล้ว
แต่มาแล้วเราสังเกตจากตรงไหนครับ
ครับ อาสังเกตว่ามันต้องมีมีรอยนิดๆหน่อยๆเนี่ย
อ๋อ
อันนี้ถ้า อ่า
จะเป็นรอยหยัก
มีมีรอยมาแล้ว
มาละ แสดงว่าขวัญเขามาแล้ว
ครับ ครับใช่ละ อย่างนี้แหละ
นี่ทีนี้เราจะมาแกะดูข้างใน
ดู ไข่แดงเดี๋ยวดูไข่แดงอีกทีนึง
เสียดายที่เราพูดไม่ค่อยชัด
ครับ ไม่เป็นไรครับ เพราะผมก็พูดไม่รู้เรื่องเหมือนกัน
เออ
อ๋อ นี่ครับคุณผู้ชม
ถ้าไม่มีก้อนอะไรอยู่ข้างในก็คือ
สีสวยมาก
สวยก็
นี่จะร้อนนิดนึง
ครับเออไม่เป็นไร
ครับ
เรามือมือมันอาชีพอยู่แล้ว
<laughs> มืออาชีพอยู่แล้วอ่ะอย่างไข่แดงเป็นยังไงบ้างครับ
รอสัก
อันนี้มาดีละ ดีมากๆเลยไม่มีอะไรเลย
ไม่มีก้อนไม่มีอะไรติดข้างใน
ไม่มีอะไรติดขัด เออไม่มีอะไรติดขัดเลย
แสดงว่า ขวัญเข้ามากินแบบอย่าง
ขวัญเข้าแล้ว
ครับ
ลุล่วงแล้ว
ครับ
แล้วทีนี้เราจะกินได้เลยใช่ไหมครับ
กินได้เลย
อ่ะงั้นคุณลุงกินเลย
ลุงก็คุณลุงก็กินเลย
ผมก็กินได้ด้วยเหรอครับ
กินได้ไม่ถือสาหรอกกินได้เลย
แบ่งกัน
แบ่งกันกินได้
หิวครับคุณผู้ชม อืม ไข่ต้มอร่อยมาก ซึ่งบรรยากาศที่นี่ก็จะเต็มไปด้วยเสียงประทัด ดังกึกก้องในหมู่บ้าน ทำให้ที่นี่เปลี่ยนจากหมู่บ้านที่สงบสุขกลายเป็นสงครามกันเลยทีเดียวครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาเราจะมาร่วมจุดเฉลิมฉลองปีใหม่กันด้วยประทัดลูกนี้นะครับคุณผู้ชมครับถือเป็นประเพณีเป็นวัฒนธรรมที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนานนะครับขณะนี้เวลาประมาณเที่ยงคืนห้านาที เราจะจุดอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าประทัดของเราจะหมดนะครับผมตอนนี้หูเริ่มชาหมดแล้วโอเคไปหูต่อแล้วผมหูผมไม่ได้ยินแล้วตอนนี้ ถือเป็นการเฉลิมฉลองปีใหม่อย่างเป็นทางการนะครับผมซึ่งตอนนี้เราก็ได้ปักหลักอยู่ที่ หมู่บ้านชาวไทยภูเขาเผ่าม้งที่บ้านผานกกกตำบลโป่งแยงอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ที่นี่นะครับ บรรยากาศก็เป็นไปอย่างคึกคักครับคุณผู้ชมครับ นอกจากประทัดแล้วก็ยังจะมี พลุ ที่มีแสงสีอย่างสวยงามนะครับ ชาวบ้านแล้ววัยรุ่นที่นี่ก็จะออกมาจุดประทัดแล้วจุดพลุกันอย่างสนุกสนานเป็นการเฉลิมฉลอง นะครับ สวยงามนะครับ
ตื่นควันเลย